ก็สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้เนาะก็อยู่ในเกม Apex Legends Mobile นั่นเองเนาะสำหรับท่านใดที่ใช้ iPad iPhone หรือว่าชาว iOS เนาะก็จะมีปัญหาเล็กๆในส่วนของการ Log Out แล้วก็ทำการเปลี่ยน id ตัวละคร มันจะไม่มีในส่วนของการตั้งค่า เดี๋ยวผมเข้าตั้งค่าเลยเนาะผมต่อ iPad นะครับผมเข้ามาทำคลิป เข้าตั้งค่า ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของการ Log Out แล้วก็ทำการเปลี่ยน id เนาะ แต่แตกต่างกันกับในส่วนของ Android เดี๋ยวผมจะเอาหน้าของอมือถือ Android เข้ามาให้ดูเนาะ อ่าปั๊บ อันนี้เป็นมือถือ Android เนาะแล้วก็เข้าตั้งค่า นี่นะครับผมจะเห็นว่าในส่วนของ Android เนี่ยมันจะมีตัว Log Out เพื่อให้ทำการเปลี่ยน id ตัวละครอยู่ ทีนี้นะครับถ้าท่านใดเนี่ยใช้ iPad iPhone เนาะก็สามารถทำตามวิธีการต่อไปนี้ได้เลย กรณีที่เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยน id ตัวละครนั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ในส่วนของหน้าจอ iPad เนาะที่เชื่อมต่อไว้อ่ะ แล้วก็ เข้ามาตัวหน้าแรกแบบนี้นะครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเข้าเกมมาอันนี้จะเริ่มแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนหน้าจอลงมาทางด้านขวาเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการปิด Wi-Fi จากนั้นก็ เข้าไปหน้าเกมอีกครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นโหลดโหลดแบบนี้ และเดี๋ยวรอ step ต่อไปนะครับผม อ่ะหลังจากนั้นเนาะมันก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับว่าไม่สามารถเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์เนาะให้เรากดตกลง อ่ะจากนั้นเราก็รอการโหลดข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนองนะครับโปรดลองอีกครั้งภายหลัง แต่ว่านะครับบางท่านเนี่ยอาจจะขึ้นข้อความอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ กดตกลงเนาะแล้วก็รอโหลดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะถ้าเกิดว่ายังขึ้นแบบนี้อยู่เราก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวจนกว่ามันจะขึ้นว่าให้ออกจากเกม อ่ะทีนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือในส่วนของตัวนี้นั่นเองอัปเดตไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ขึ้นรหัสผิดพลาด ต้องให้ขึ้นแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการออกจากเกมอ่ะมันจะมีตัวสีเอ่อตรงนี้นะครับอ่ะสีแดงตรงนี้เนาะคำว่าออกจากเกมถ้าขึ้นมาแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะครับทุกคนให้กดออกจากเกมอ่ะพอกดออกจากเกมแบบนี้เนาะให้ทำการเคลียร์อ่าเคลียร์แอปเกมออกเนาะจากนั้นทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่อีกครั้ง แล้วก็เข้าเกมนะครับทุกคน โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนาะแล้วก็ที่ทำตามสเต็ปเมื่อกี้มา ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับในส่วนของการ log out เข้ามาในเกมสำหรับท่านใดที่ใช้ iPad iPhone นี่นะครับผมก็สามารถเปลี่ยน id ตัวละครได้แล้วจะ log in นะครับผมเข้ามาด้วย Twitter นะครับ log in ด้วย Apple หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับ ไลน์ หรือบัญชีอื่นๆเพียงเท่านี้เองเนาะก็สามารถที่จะทำการ Log Out แล้วก็เปลี่ยน id ตัวละครได้แล้วนะครับผมสำหรับ iPad iPhone นะครับหรือว่าชาว iOS นั่นเองเนาะอ่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมง่ายมากๆเลยเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนาะใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไง ก็ต้องกราบขออภัยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัสครับผมบ๊ายบาย